สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีการอัปเดต patch ใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เอา monster ใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือมังกรก็จะมีน้ำลมไฟแสงมืดปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวที่ทุกคนควรมีเลยก็คือมังกรลม The Best Support ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เวลาเราโดน ซี ซี พวก root ขาแล้วก็ใบตัวนี้แก้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ติดปีกให้ด้วยถือว่าเป็นตัวที่สุดยอด support หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ได้แสงมืดหลุดมาสักตัวหนึ่งแต่มันก็ยากแหละตอนนี้ก็มังกรผมก็เลเวลหนึ่งน้ำเลเวลสองลมเนี่ยเดี๋ยวเอาตันก่อนแต่ตัวอื่นผมอาจจะเอาแค่ห้านะเพื่อการไม่เสียเวลา สี่พัน ใบเราจะไปแบบรวดเร็วนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลานะ โอเคเราหานี้ก่อนเลยนะคุณผู้ชมนี่มาละหนึ่งเป็นไงต้องการอีกสิบสามตัวเอ้ยอีกสิบสองดิตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งมังกรเนี่ยผมเปิดไปหมดแล้วนะคือหมายถึงเปิดให้แอนิเมชันมันขึ้นแล้วถ้ามัน cutscene คือได้แสงมืดไปฮะ สรุปแสงมืดมากูได้มังกรแสงอีกมังกรแสงแม่งไม่ได้เก่งอะไรเลย โอ้หลุด rate ไปหนึ่งฮะ โอ้มังกรมาสอง โอ้คิเมล่าลม หลุด rate เดี๋ยวผมขอเช็ค rate แป๊บหนึ่งนะอ่านี่อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า นะครับแต่ถ้าเป็น scroll ส้มธรรมดาตรงนี้เห็นปะมันจะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หมดเลย ไปครับ ขาดอีกสิบตัวนะสิบตัว ยังไง ยังไงน้อง โอ้โห โพลมมาแล้วอ่ะมันพาเพื่อนมาปะวะคนดูออไฟหูออไฟไม่เห็นนานมาก วิออกเยอะนะเนี่ย เออถ้าได้มังกรแสงก็น่าจะนอนคังนะครับ โอ้อาร์คน้ำ โอ้ยเอาห้าดาวออกเยอะอยู่ครับ นกแก้วน้ำ what โอ้โหบอมน้ำ โอ้หลุดกระจาย หลุดกระจายครับ โอ้โหอาร์คลม ชิบหายละเราต้องไปต่อครับให้มันเป็น หนึ่งพัน โอเคครับ น่าจะต้องไปต่อ โอ้ยเนาะเกม เก้า ขาดอีกห้าตัว ห้าตัว โอ้โหไปไกลจังอ่ะเนี้ย โอ้โหหลุด มาหน่อย มาหน่อยพี่ โอ้บีเลเดอร์น้ำ หนึ่ง สอง นี่แหละโลนี้แหละ โอ้โหหนักจัดโอ้หลุดอีกแล้ว เฮ้ย โอเคสาม ขาดอีกสองมาหน่อยมาหน่อยอยากการันตีขอร้อง โอเค ครบแล้วนะตรงนี้เราเอาแค่ให้มัน หกร้อยครับ อ่า โอ้โหบีดมองนะโอ้โหกะจะให้พอดีเลยเหรอ โอ้โห จากลม เฮ้ยหลุดหนักจัดเลยว่ะ แต่ไม่หลุดแสงมืด โอเคตรงนี้เหลือ สองพัน ใบ เราจะเอาน้ำก่อนนะน้ำสักสิบดอกแรกเราเสียไป สองพันเจ็ดร้อย หูโอ้หนักจริงอ่ะไป โอ้โหนกแก้วไฟ อ่ะมาหนึ่ง เป็นกินแสง เออไม่หลุดแสงมืดมาวะ เออถ้าหลุดอะหลุดแสงมืดดิ โอ้แมมมอสสี่ดาว โอ้โหเลเวลลมครับดูครับ ดูครับนี่คือผมเปิดแบบรวดเร็วเอามันไม่มีแบบว่าเสียเวลารีรอนะคนดู สลัดน้ำโอ้ โอ้หนัก เอามาอีกหนึ่ง ช้าบ้างแล้วกัน เร็วไปเดี๋ยวระบบมันจับได้ว่าเราเราสกอร์เยอะ ไอตัวนี้สกอร์เยอะ โอเค งี้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวพักก่อนครับเพราะว่า มันไอ้นี่เต็มละเอาเวกเอาเวกเต็มละ นี่นะครับได้ไปแปดนะทีนี้กลับมาที่ไฟบ้าง ไฟเรามีหนึ่งตัวแล้วขาดอีกห้า สองโลก็ได้ละมั้งสองการันตีอ่ะ มาหนึ่งโอเค มาไวหน่อยจะได้ไม่เปลือง มาไวแล้วก็เงียบไวไง โอ้โหพายน้ำ โอ้โหเงือกไฟ โอ้ สองตัวแล้วขาดอีกสามนะ เฮ้ย กะจะเอากันให้ตายกันไปข้างเลยมั้งโอเคขาดอีกสองได้สองตัวนะตรงนี้แต่ไม่หลุดไม่หลุดเลทนะไม่เป็นแสงมืดโอ้โห ล่มน้ำ กาแสง แม่มดมืด โอ้โหอะไรแก เฮ้ยครบปะ โอ้โหแต่มันเกินมาแล้วว่ะมันเกินแล้วขาดทุนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลุดเยอะมากเลยนะเอาจริงถ้าไม่หลุดคือผมประหยัดใบไปเยอะเลยนะนี่แม่งหลุดแบบ เยอะจริงอะหลุดแบบเยอะจริงอะ ก็ได้มาสองตัวนะครับก็เป็นแปดแปดรับสกอร์เหลืออยู่พันใบก็ ก็ใส่ไปเลยแล้วกันใส่ไปเลย เพราะผมตั้งใจเปิดหมดอยู่แล้วไง โอเคมาหนึ่ง ไม่เห็นมีคัดทรงคัดซีเลยวะ อ๋อผมไม่เติมไม่เติมเพิ่มนะอันนี้คือเติมแบบครึ่งแสนนะคนดูที่ผมเติมรอบเนี้ย ก็เท่ากับรอบไปนั่นเลย คือเติมเดือนหนึ่งสองสามแสนอยู่แล้วครับ จี เอ็ม แต่ถามว่าเลิกได้ไหมก็เลิกได้นะครับ ถ้าคุณยังล่อผมอยู่อย่างเงี้ย โอ้โหจากไฟ โอเค ตอนรอบนี้ออกเยอะอย่างเงี้ยโอเคครับ แต่ดูทรงแล้วไม่ไม่หลุดแสงมืดแน่นอนครับ เท่าไหร่ สิบสามโอเคพอละ นะครับอันนี้ก็เนี่ยแหละหกร้อยใบ เอาให้หมดหมดไป พาราไฟมาไงวะนะ โอเคสองร้อยผ่าน ได้แค่ตัวเดียว นะครับ โอเค โอ้ยยุงกัดทำไมยุงเยอะจัง พายน้ำ โอ้โหบีดมองน้ำโอ้ให้ตายเถอะเพื่อน โอ้หนักจัด อืม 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 พักหลังไอดีผมมันไม่บั๊กแล้วว่ะคนดู มันไม่ค่อยออกละโอ้โหดูดิโอ้โห โอเคหมด โอเคครับจริงๆมันเหลืออยู่ร้อยกว่าใบนะนั้นเอาไฟ ให้ตันไป โอเค ถ้ามาอีกตัวหนึ่งก็หยุดได้ หยุดแบบขาดทุนได้ ให้มันจบๆไป ให้มันจบที่รุ่นเราโอเค ก็ตีกลมๆ ห้าพัน ใบแล้วกันนะผมตีเป็น ห้าพัน ใบนะก็สมุดครบทุกตัว ยกเว้นน้ำน้ำมันเหลือแค่หนึ่งก็ตีผมผมตีเป็นครบแล้วกัน นะครับ ห้าพัน ใบได้ครบนะครับแล้วก็ไม่หลุดอะไรเลยไม่มีหลุดอะไรใดๆทั้งสิ้นโอเคเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขออ่าการันตีไออันนี้สองสักสองใบนะคนดู สี่ สามห้าโอเครับแล้วก็ใบอีกสัก อีกสักสามห้าแล้วก็พอ
真理は手の届くところに。
นะครับ หลุดหลุดแกล้งแกล้งหลุดแสงมืดมาหน่อยว่าเกม แกล้งแกล้งหลุดแสงมืดมาหน่อย ออกตัวเดียวเหรอ
血の怒りをその身に刻む。
เฮ้ยไอ้นักล่าแวมไพร์มาบ่อยยังวะบอมแสงก็เอาจังหวะเนี้ยบอมแสงก็เอาครับคุณดูเด็มันออกให้ผมไหมล่ะ โอ้ไปแจ็คอีก ยี่แปดยี่เก้าสามห้าโอเค อ่ะก็ผลประกอบการประมาณนี้นะครับสำหรับ มังกรนะก็จริงๆก็ครบแล้วแหละ ห้าพัน ใบก็ถือว่าเยอะนะเปิดไปเยอะมากนะคนดูไม่หลุดแสงมืดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วผมก็คงไม่เติมแล้วเพราะว่าตัวมันไม่ได้แบบหมาขนาดนั้นอะคุณ